บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทาง ของ หวยซอง VIP เนาะพี่น้องหวยซอง VIP งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนของเพิ่นบ่เข้าพี่น้องบนก็บ่เข้า ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่แต่ว่าเลขล่างเพิ่นนั่นเพิ่นให้วิ่งล่างเนี่ยเข้าอยู่พี่น้องนี่ เลขล่างเพิ่นเข้าศูนย์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างเพิ่น เข้าแต่เลขวิ่งจับคู่บ่เข้าเลขออกสองศูนย์ ของเพิ่นมีแต่ศูนย์สามศูนย์สี่ ถ้าเฮาวิ่งก็วิ่งล่างก็คือได้อยู่พี่น้อง เขาแต่เลขวิ่งจับคู่บ่เข้า เนาะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาตามกันต่อ เนาะ วันที่สิบหก วิ่งบน เก้าพี่น้อง วิ่งบนเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า ส่วนเลขสามตัวได้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัว สาม หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้าเพิ่นไก่มาสามคู่คือเก่า สาม ห้า เก้า สามคู่คือเก่าพี่น้องเลขสามตัว ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเม็ดเดียว ถ้าพี่น้องมักสองเก้าหรือว่าหาเก้าก็ได้ พี่น้องกลับตัวนำเด้อ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าสองนี่ แล้วก็หาเก้าเก้าหาเฮากลับตัวนำ วิ่งล่าง เจ็ด วิ่งล่างเจ็ด จับคู่พี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ล่างมันก็ให้สามคู่ มาเบิ่งตัวเพิ่นเน้นบาดนี้เพิ่นเน้นที่ เจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อเน้นเจ็ดสี่ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ สิบหกมิถุนายนนี่หวยซอง VIP บนวิ่งเก้า หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้า เพิ่นเน้นที่หนึ่งเก้า กับตัวน้ำเด้อพี่น้องส่วนเลขสามตัวนี่สามหนึ่งเก้าแล้วก็แปด สองเก้าแล้วก็สาม ห้าเก้า ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่กับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า บ่มีเพิ่นขามเจ็ดสามนะพี่น้อง เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเพิ่นเน้นเจ็ดสี่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็คือหาลอตเตอรี่กันละ บ่มักเข้ากับผ่านพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม